สวัสดีนักเรียนป .4 ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูถึงการเรียงลำดับเศษส่วนกันนะครับ โอเค เอามาดูครับ ทบทวนครับการเปรียบเทียบเศษส่วนครับ เราเรียนไปแล้วในคลิปที่แล้วครับ ว่าอย่างไรครับการเปรียบเทียบเศษส่วน เรามีเศษส่วนอยู่ 2 ตัวใช่ไหมเปรียบเทียบว่ามันมากกว่ากันมันน้อยกว่ากันหรือมันเท่ากันเนี่ยครับทำยังไงครับ เรามีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่ต้องจำให้ขึ้นใจครับ การเปรียบเทียบเศษส่วนสามารถทำได้โดยทำส่วนให้เป็นยังไงกัน ให้เท่ากันคำว่าทำส่วนให้เท่ากันคือทำตัวข้างล่าง ให้มันเหมือนกันนั่นเอง ถ้าตัวข้างล่างไม่เหมือนกันไม่สามารถเปรียบเทียบได้โอเคไหมได้นะครับทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ แต่ถ้ามันมีใครโผล่มาครับ ถ้ามีจำนวนคละโผล่มาให้ทำไงก่อนลูกให้กินไอติมวอลก่อนนะครับ ก็คือคูณแล้วบวกนะให้คูณแล้วบวกก่อนโอเคนะได้นะครับย้ำอีกหนึ่งรอบการเปรียบเทียบเศษส่วน2จำนวนนะครับว่ามันมากกว่ากันน้อยกว่ากันหรือเท่ากันให้ทำส่วนให้เท่ากันทำตัวล่างให้เท่ากันก่อนนะครับ แต่ถ้ามันมีจำนวนคละโผล่ขึ้นมาให้กินไอติมวอลคูณและบวกก่อนโอเคไหมได้นะครับโอเค วันนี้ครับเราจะมาดูถึงการเรียงลำดับ ซึ่งการเปรียบเทียบกับการเรียงลำดับคือเรื่องเดียวกันไหม คือเรื่องเดียวกันครับบางคนงงอ้าวครูทำไมเป็นเรื่องเดียวกันล่ะยกตัวอย่างโจทย์ป .1 ง่ายๆครับ ครูมีเลขดังต่อไปนี้ครับ มี1กับ2ครับ ใส่เครื่องหมายครับ ใส่เครื่องหมายว่าอะไร น้อยกว่าใช่ไหมครับเพราะ1น้อยกว่า2โอเคไหมนี่คือการอะไร อันนี้คือการเปรียบเทียบได้ไหมครับ เรียนไหม ครูมี2ครูมี1ครูมี3ครับ ข้อนี้ทำยังไงครับ ให้เรียงลำดับจากมากไปน้อยครับนักเรียนก็ต้องเปรียบเทียบครับ1กับ2อะไร น้อยกว่า1น้อยกว่าแสดงว่า1ต้องมาไว้ข้างหน้า ปึ๊บ2กับ3ครับเนี่ยคู่นี้ ใครน้อย2น้อยแต่ว่ามากกว่า1ใช่ไหมก็ต้องเรียงมาปึ๊บแล้วก็3ปึ๊บนั้นการเปรียบเทียบกับการเรียงลำดับคือเรื่องเดียวกันไหมคือเรื่องเดียวกันแล้วมันต่างกันตรงไหนต่างที่ว่าการเปรียบเทียบเราจะดูแค่2ตัวใช่ไหมครับแต่การเรียงลำดับเป็นไงครับ3 4 5 6 7เป็นต้นไปเนาะจำนวนตัวเยอะขึ้นนั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือจำนวนตัวเยอะขึ้นแต่วิธีการเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับแค่เลขมันเยอะขึ้นนั่นเองนะครับได้เนาะ อ้าวดังนั้นครับ ในเมื่อเป็นเรื่องเดียวกัน หน้าตาสูตรเหมือนกันไหมครับหน้าตากฎเหมือนกันไหมเหมือนกันเป๊ะเลยลูกว่ายังไงครับการเรียงลำดับเศษส่วนสามารถทำได้โดยทำส่วนให้เท่ากันอีกแล้ว ทำส่วนให้เท่ากันคือทำตัวไหนทำตัวล่างให้มันเป็นไงกันให้เหมือนกันให้เท่ากัน ซึ่งเคยทำมายัง ทำไปแล้วโอเคไหมครับและเพิ่มอีก ถ้าเจอจำนวนคละก็ทำไงด้วยกินไอติมวอลอีกแล้วใช่ไหมครับก็คือคูณแล้วบวกก่อนนั่นเองนะครับคูณแล้วบวกเนาะ ได้นะครับเหมือนกันไหม เป๊ะเลยนะครับกฎเดียวกันเหมือนกันเป๊ะเป๊ะนะครับโอเคมาลองดูโจทย์เลยครับ จงเรียงลำดับต่อไปนี้จากน้อยไปมากสิ่งที่อยากจะย้ำลูกทำสีแดงแล้วกันนะครับอ่านโจทย์หน่อย น้อยไปมากหรือมากไปน้อยอ่านโจทย์ดีๆนะครับทุกปี ไม่ใช่เฉพาะปีเรานะครับครูเชื่อว่าปีอื่น นะครับก็มีเหมือนกันนะครับรุ่นน้องเราก็มีคอยดูเชื่อเถอะนะครับเพราะรุ่นพี่เราที่ครูสอนมาแต่ละปีมีทุกปีนะครับไม่อ่านโจทย์บางข้อเขาบอกให้เรียงจากมากไปน้อยด้านเรียงจากน้อยไปมากมาแบบนี้ก็ถือว่าผิดนะถือว่าผิดนะครับเสียดายเสียดายครับโอเค ข้อนี้น้อยไปมากนะน้อยไปมากนะครับ ดังนั้นเขามีเศษส่วนให้3ตัวครับกฎการเปรียบเทียบเศษส่วนและการเรียงลำดับเศษส่วนเหมือนกันกฎว่าอย่างไรครับทำส่วนให้เท่ากันส่วนคือตัวไหนส่วนคือตัวล่างครับจัดการเช็คตัวล่างครับ ตัวล่างนี่12 3 6แบบนี้เหมือนกันไหมไม่เหมือนกันไม่เท่ากันเปรียบเทียบได้ไม่ได้คำตอบคือไม่ได้ ถ้าเปรียบเทียบไม่ได้ต้องทำไงครับทำให้มันเท่ากันครับมี12มี3มี6ทำให้กลายเป็นเลขอะไรครับ ทำให้กลายเป็น12ครับ โอเคไหม ดังนั้นถ้าทำให้เป็น12ครับตัวแรก ต้องทำอะไรอีกไหมไม่ต้องแล้วเพราะมันเป็น12อยู่แล้ว นะครับไม่ต้องทำแต่ไอ้3กับ6ต้องทำให้กลายเป็นเท่าไหร่ ต้องทำตัวล่างให้กลายเป็น12ครับโดยการ3ทำไงให้เป็น12ครับคูณอะไรลูก คูณ4นะครับ6ถ้าเป็น12คูณอะไรครับ คูณ2โอเคไหม แต่ ดูทีละตัวนะดูตัวที่2ก่อนนะครับ4ส่วน3ถ้าด้านล่างคูณ4ด้านบนทำไงด้วย ต้องคูณ4ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับคูณตัวเดียวไม่ได้นะครับเวลาแปลงร่างเศษส่วนจัดการทั้งบนและล่างโอเคไหมครับในทำนองเดียวกันตัวหลังถ้าคูณ2ครับ6คูณ2 5ก็ต้องทำไงด้วยต้องคูณ2ด้วยโอเคไหมได้นะครับตัวแรกไม่ยุ่งปล่อยมันไปเอาตัวที่2ครับจัดการครับ4คูณ4เป็น16ครับ3คูณ4เป็น12กลายเป็นเศษ16ส่วน12โอเคไหมครับอีกตัวหนึ่ง นะครับ5คูณ2เป็น16ก็คูณ2ด้วยกลายเป็น12ครับเช็คเศษส่วนใหม่ครับ เศษส่วนใหม่ครับนี่เป็น12อันนี้เป็น12อันนี้เป็น12แบบนี้ส่วนมันเท่ากันยัง ส่วนเท่ากันแล้วเปรียบเทียบได้ไหมครับ ได้แล้วนะถ้าส่วนเท่ากันเวลาเปรียบเทียบให้ดูตัวบนครับเหมือนกันเลยนะครับมี13มี16มี10เรียงจากน้อยไปมากครับตัวไหนน้อยที่สุดลูก ดูสิครับตัวไหนน้อยสุดครับ ก็10ใช่ไหมล่ะเนี่ย10น้อยสุดครับตัวนี้น้อยสุด เวลาตอบดูดีๆนะเวลาตอบครับตอบตอบ เวลาตอบนะ ให้เราเอาโจทย์มาตอบนะครับ ให้เราเอาโจทย์มาตอบเวลาตอบอย่าเอาตัวนี้มาตอบ ให้เราเอาตัวนี้มาตอบโอเคไหมครับ ตัวนี้นะครับตัวด้านล่างเป็นแค่วิธีคิดของเรา นะครับเป็นแค่วิธีคิดแต่เวลาตอบให้เอาโจทย์เนาะให้เอาโจทย์มาตอบนะครับงั้นน้อยสุดคือ5ส่วน6ครับ จัดการครับ เศษ5ส่วน6น้อยที่สุดครับ ตัวต่อไปครับ13กับ16ตัวไหนก็ต้อง13นะครับซึ่ง13มันเป็นโจทย์อยู่แล้วใช่ไม่ใช่ยกมาตอบเลยครับ เศษ13ส่วน12ครับตัวสุดท้ายตัวนี้ใช่ไม่ใช่แต่เวลาตอบต้องเอาโจทย์มาตอบครับต้องเอาเศษ4ส่วน3ครับมาตอบ เสร็จเรียบร้อยโอเคไหมยากไหม ไม่ยากครับคล้ายๆกันกับคลิปที่แล้วใช่ไหมครับแค่เพิ่มมาอีก1ตัวแค่นั้นเองอ้าวไปลองดูข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปก็มันเป็น3ตัวใช่ไหมเป็น3ตัวนะครับแต่ ก่อนจะไปทำนะครับ เจอใครเนี่ยแบบนี้เขาเรียกอะไรครับ แบบนี้เขาเรียกว่าจำนวนคละใช่ไม่ใช่ถ้าเจอจำนวนคละให้ทำไงก่อนลูกให้กินไอติมวอลก่อนเลยเนาะจัดการครับกินไอติมวอลว่าไงครับไอติมวอลคูณแล้วบวกใช่ไหมครับ คูณแล้วบวก นั้นจัดการครับ5คูณ2ได้10ครับ10บวกกับ3กลายเป็น13ครับ เศษ13ส่วน5โอเคไหม ได้นะครับได้อ้าวดังนั้นครับไปจัดการครับตอนนี้ทั้ง3ตัวทั้ง3ตัวคือตัวนี้1ตัวนี้2ตัวนี้3เป็นเศษส่วนหมดแล้วนะไม่มีจำนวนคละแล้วนะครับ กฎการเปรียบเทียบเศษส่วนการเรียงเศษส่วนว่ายังไงครับทำส่วนให้เท่ากันใช่ไม่ใช่ส่วนคือตัวล่างครับเช็คครับ เท่าไหมเนี่ย20 50แบบนี้เท่าไม่เท่าไม่เท่าครับหน้าที่เราต้องทำให้มันเป็นไงกันเท่ากันครับมี20มี10มี5ทำให้กลายเป็นอะไรครับทำให้กลายเป็น20นั่นเองนะครับในเมื่อเราต้องการให้กลายเป็น20ตัวนี้เป็น20หรือยัง เป็นแล้วครับเนี่ยเป็น20แล้วต้องยุ่งไหม ไม่ต้องยุ่งแล้วปล่อยไว้เลยครับมันเป็น20แล้วไงไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับแต่ไอ้2ตัวที่เหลือเนี่ย5กับ10ต้องยุ่งไหมครับ ต้องยุ่งครับโดยการเปลี่ยนในสีเขียวที่ครูทำสีเขียวเนี่ยให้กลายเป็นอะไรให้หมด ให้กลายเป็น20ให้หมดโอเคไหมเอาทำทีละตัวครับทำตัวนี้ก่อนครับ5คูณอะไรเป็น20 5คูณ4ถ้าด้านล่างคูณ4ครับตัวเศษตัวบนต้องคูณ4ด้วยโอเคไหม ได้นะครับโอเคจัดการครับ13คูณกับ4ครับ โยงออกมาเป็นสี แดงแล้วกันนะครับ13คูณกับ4กลายเป็น52ครับ ได้ไหมอ้าวส่วนเท่าไหร่ครับ5 4เป็น20 ต่อไปตัวนี้ครับเศษ24ส่วน10ครับต้องการทำให้10กลายเป็น20ต้องเอา2มาคูณในเมื่อคูณ2ด้านล่างด้านบนตัวเศษต้องคูณ2ด้วยครับ24คูณ2กลายเป็นเท่าไหร่ครับ24 2กลายเป็น48นะครับส่วนด้วย10คูณ2เป็น20ครับเช็คอีกหนึ่งรอบสิครับเช็คตัวไหนเช็คตัวส่วนเช็คตัวล่างครับ ตัวล่างเป็นไงกันหมดเท่ากันหมดแล้วครับส่วนเท่ากันแล้วเปรียบเทียบเลยได้ไหมได้ครับจัดการเช็คครับ สีชมพูแล้วกัน มี41มี52มี48ครับเรียงจากน้อยไปมากเหมือนเดิมตัวไหนน้อยสุดครับ41ส่วน20ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้ใช่ไม่ใช่ นี่ครับน้อยสุดใช่ไหม41น้อยสุดนะครับแล้วก็เป็นโจทย์อยู่แล้วด้วยใช่ไม่ใช่ถ้าเป็นโจทย์อยู่แล้วก็ทำไงได้เลยลูกลอกมาได้เลยครับลอกมาเลยครับตอบตอบ ก็41ส่วน20ตัวที่2ครับตัวไหนดีมี52กับ48 48น้อยรองลงมาใช่ไม่ใช่แต่เวลาตอบเอาตัวนี้มาไหมไม่ครับกรุณาวิ่งกลับไปเอาโจทย์มาครับโจทย์เราก็คือ24ส่วน10นะครับเอา24ส่วน10มาตอบครับ ตัวสุดท้ายท้ายสุดตัวนี้ใช่ไม่ใช่แต่เวลาตอบวิ่งไปเอาตัวนี้ครับไปเอาโจทย์เลยครับโจทย์อยู่บนสุดใช่ไม่ใช่ก็คือ2เศษ3ส่วน5ครับ เอา2เศษ3ส่วน5มาตอบโอเคไหม ได้นะครับแค่นี้เองเห็นไหมก็ไม่ได้ยากกว่าคลิปที่แล้วนะครับก็คล้ายๆกันนะครับ ลองดูอีกสักข้อครับข้อสุดท้ายครับ อ่านโจทย์ใหม่ซิโจทย์ข้อนี้ครับก็บอกว่าจงเรียงลำดับเศษส่วนที่กำหนดให้ต่อไปนี้จากไหนไปไหนมากไปน้อยนะครับย้ำนะมากไปน้อยดูโจทย์ดีๆเมื่อกี้น้อยไปมากครับข้อนี้มากไปน้อยนะครับ แล้วสิ่งที่ต่างจากเมื่อกี้นะครับนอกจากมากไปน้อยแล้วเพิ่มขึ้นอีกตัวใช่ไม่ใช่แต่ไม่ว่าจะเพิ่มขึ้นสักกี่ตัวครับกฎก็คือกฎเดิมก็คือทำส่วนให้เท่ากันถ้ามีจำนวนคละให้กีติมวอหรือว่าคูณและบวกก่อนเสมอนั่นเองนะครับโจทย์ข้อนี้เจอจำนวนคละไหมครับ เจอครับตัวไหนบ้างนี่ตัวแรก กับตัวที่3ใช่ไม่ใช่เป็นจำนวนคละครับแบบนี้ทำไงก่อนกินไอติมวอก่อนจัดการครับไอติมวอครับคูณและบวกครับตัวแรกครับ คูณแล้ว บวกตัวนี้ก็ต้อง คูณแล้ว บวกก่อนโอเคนะตัวแรกครับ15คูณ1เป็น15ครับ15 1 15บวกกับ4กลายเป็น19ครับเศษ19ส่วน15ครับ ตัวนี้ครับคูณและบวกครับ10คูณ2ได้20 20บวก7เป็น27ส่วน10โอเคไหม ได้นะครับดังนั้นสังเกตครับเศษส่วนตัวนี้เศษส่วนตัวนี้เศษส่วนตัวนี้และเศษส่วนตัวนี้ยังมีจำนวนคละหลงเหลือไหมครับ ไม่หลงเหลือแล้วเข้ากฎการเปรียบเทียบการเรียงลำดับเศษส่วนเลยลูกว่าทำส่วนให้เท่ากันส่วนคือตัวข้างล่างครับเช็คครับ ดูข้างล่างครับนี่15นี่3นี่10นี่30เท่ากันไหม ไม่เท่ากันแบบนี้เปรียบเทียบเลยได้ไม่ได้ไม่ได้ครับหน้าที่เราต้องทำไอ้สีเขียวที่ครูทำทั้งหมดให้มันเป็นไงกันก่อนเท่ากันก่อนครับมี15มี3มี10มี30ทำให้กลายเป็นเลขอะไร ทำให้กลายเป็น30ครับโอเคไหมเป้าหมายข้อนี้คือทำให้กลายเป็น30นะครับในเมื่อเราอยากให้กลายเป็น30ตัวนี้ต้องยุ่งไหมครับ ไม่ต้องยุ่งเพราะอะไรเพราะส่วนมันเป็น30อยู่แล้วก็ไม่ยุ่งก็ปล่อยไปเลยนะครับปล่อยไปเลยครับ แต่ตัวที่เหลือครับที่ทำสีเขียวอยู่ตอนนี้ ต้องยุ่งกับมันไหมต้องยุ่งครับต้องจัดการแปลงร่างให้กลายเป็นอะไรกลายเป็น30ให้หมดครับจัดการทีละตัวครับตัวแรกครับ15คูณอะไรกลายเป็น30ลูก15คูณกับ2ครับในเมื่อด้านล่างคูณ2ด้านบนต้องทำไงด้วยต้องคูณ2ด้วยครับจัดการครับ19คูณ2กลายเป็น38ครับ15 2เป็น30โอเคไหมตัวต่อไปครับเศษ8ส่วน3ครับอยากให้3กลายเป็น30คูณอะไร คูณ10ครับถ้าด้านล่างคูณ10ด้านบนคูณอะไรด้วยคูณ10ด้วยครับกลายเป็น8คูณ10เป็น80 3คูณ10เป็น30นั่นเองได้ไหมครับตัวที่3ครับ27ส่วน10อยากให้10กลายเป็น30คูณอะไรเข้าไปคูณ3เข้าไปเวลาคูณต้องคูณทั้งบนและล่างนะครับ10คูณ3 27ก็ต้องคูณ3ด้วยโอเคไหมเอาจัดการครับ27คูณ3ได้81ครับ10คูณ3เป็น30ดังนั้นสังเกตเศษส่วนที่เราแปลงร่างมาแล้วครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บและปึ๊บตัวส่วนตัวล่างเป็นไงกันแล้วครับ เท่ากันหมดแล้วถ้าเท่ากันหมดแบบนี้ครับเปรียบเทียบเลยได้ไหมเปรียบเทียบเลยได้เวลาเปรียบเทียบดูตรงไหนดูตัวบนนะครับมี38มี80นะครับมี81และมี48อ่านโจทย์อีกหนึ่งรอบทำจากไหนไปไหนมากไปน้อยครับตัวไหนมากสุดครับ ดูโจทย์ดีๆนะ ตัวไหนมากสุดครับ81ใช่ไหมมากสุดตัวนี้ใช่ไหมครับแต่เวลาตอบอย่างที่ครูบอกแล้วเอาตรงไหนครับย้อนไปเอาโจทย์มาเลยครับโจทย์คือตรงนี้ครับต้องเอา2เศษ7ส่วน10ตอบนะครับเอานั้นตอบมาตอบครับ ตอบมากสุดครับ2เศษ7ส่วน10ครับมากที่สุด รองลงมา80ใช่ไม่ใช่แต่เวลาตอบย้อนกลับไปเอา8ส่วน3ครับ เศษ8ส่วน3รองลงมาเอาตัวต่อไปครับ38กับ48เอาตัวไหนเอา48ครับซึ่งมันเป็นโจทย์อยู่แล้วใช่ไม่ใช่ถ้าเป็นโจทย์แล้วก็ลอกมาเลยครับเศษ48ส่วน30สุดท้ายครับก็คือ38ส่วน30เวลาตอบเอาตรงไหนเอาโจทย์มาครับ ไปลอกโจทย์มาครับโจทย์บอกว่า1เศษ4ส่วน15โอเคไหมเป็นคำตอบเสร็จเรียบร้อยแค่นี้เอง นะครับดังนั้นฝากกันบ้านครับไปในหน้าที่15หน้าเดียวครับแล้วเจอกันคลิปหน้าแสดงวิธีทำให้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ